เฮ้ย สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับสงสัยไหมครับว่าผมใช้อะไรอยู่ครับ ต้องบอกว่านี่คือมิติใหม่แห่งวงการยาดมครับมันคือยาดม2หัว pek สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับนี่คือยาดมรูปแบบใหม่ล่าสุดครับเป็นแบบ2หัว2รู สูดทีเดียว2รูเลยนะครับแต่ปกติเมื่อก่อนเราสูดทีละรู มันเสียเวลามันช้ามันไม่ถึงใจนะครับอันนี้2รูครับ สูดเข้าไปพร้อมกันทีเดียวปื๊ดสดชื่นยันแกนสมองเลยนะครับ <laughs> ผมว่าเพื่อนหลายคนน่าจะพอรู้จักแล้วนะครับตัวยี่ห้อนี้ pek หรือเปล่าผมอ่านถูกไหม pek ยี่ห้อนี้ที่ชื่อแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาเราเปิดใช้งาน เปิดปิดใช้งาน pek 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 ก็เลยชื่อยี่ห้อนี้นั่นเองนะครับ <laughs> เพื่อนหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเคยเห็นมันไม่ใช่สีนี้นี่อันนี้เป็นสีเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันอยู่ที่กลิ่นที่เราเลือกนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นกลิ่นโรสแมรี่มานะครับ ตัวกล่อง ที่ติดข้างบนเนี้ยจะเป็นสีเป็นกลิ่นที่แต่ละอันที่เลือกมานะครับมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยกลิ่นมิ้นท์กลิ่นโรสแมรี่กลิ่นแตงโมกลิ่นกาแฟ กลิ่นอะไรนะผมจำไม่ได้ละ เยอะมากมีเป็น10กลิ่นเลยมั้งให้เราเลือกนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับว่ากลิ่นไหนเป็นอะไรลองอันนี้ชื่อนี้มันสวยดีโรสแมรี่ก็เอามามันก็คล้ายๆกับกลิ่นเหมือนที่เราฉีดตามห้องอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ที่ผมชอบก็คือมันหอมมันพกพาง่ายเล็กกระทัดรัดแล้วก็แบบเนี่ยมีสายห้อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ห้อยกับกระเป๋าก็ได้ติดในกระเป๋าหรือว่าเวลาถ้าเราจะถือใช้จริงๆก็คล้องไว้มันจะได้ไม่หล่นนะครับเผื่อบางทีดมพลาดปุ๊บหลุดมือไม่เป็นไรแบบนี้นะครับคือเพียบพร้อมทำออกมาดีมากนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าฮิตมากในต่อนี่ขายกัน หลายหมื่นหลักหมื่นชิ้นเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่หมื่นแต่ว่าขายเยอะมากจริงๆวันนี้ผมสงสัยว่าทำไมมันมีอะไรดีเลยจัดมาลองดูครับและเมื่อได้ลองใช้ดูก็อย่างที่เห็นไป มันเป็น2รูครับ คือปกติคนดมยาดมอ่ะจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพอดม ข้างหนึ่งเหมือนมันจะรู้สึกอีกข้างหนึ่งมันโหวงไปอ่ะพอดมก็อีกข้างหนึ่งด้วย อ่ะก็ต้อง2รอบมันเสียเวลาไหมครับเสียแรงเสียเวลาใช่ไหมบางทีเราต้องการความสดชื่นนะเวลานั้นหรือว่าแบบเหนื่อยหรือว่า อยากดมอะไรเพื่อตัดกลิ่นหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊ด ทีเดียว2รูจบ ขึ้นสบายเลยประมาณนั้นนะครับ ก็ผมคิดว่านะเขาน่าจะทำออกมาเพื่อ แก้ปัญหาเดิมๆที่แบบต้องดม อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทีเดียวดม2รูไปเลยนะครับก็เจ๋งดีนะไอเดียเขาดีมากๆนะครับมันแล้วด้วยยอดขายด้วยก็เป็นการตอกย้ำว่าเขาทำถูกเขาคิดถูกหลายๆคนก็ที่ใช้ยาดมอยู่แล้วก็หันมาซื้อตัวนี้กันประมาณนั้นนะครับแต่จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นเลือกเยอะด้วยแหละ อย่างยาดมสมัยก่อนที่เป็นสีต่างๆหรือกลมๆ ที่ฮิตกันมากๆที่สุดนะครับคือ มันไม่มีกลิ่นให้เลือกมันแค่สีต่างกันแต่ว่ากลิ่นเหมือนกันหมดใช่ไหมครับตัวเนี้ยเขามีกลิ่นให้เลือกเผื่อบางคนไม่ชอบกลิ่นแบบเย็นๆมิ้นๆแบบนั้นน่ะใช่ไหมอาจจะเป็นกลิ่นแตงโมออกไปทางหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางคนติดกาแฟก็มีกลิ่นกาแฟเนี่ยนั่งดมกาแฟกันเนี่ยไม่ต้องไปซื้อกาแฟกินก็มีนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมรู้สึกว่า มันฮิตกันและผมก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆบางคนที่ชอบในการดมยาดมจริงๆนะครับอ๋ออย่างหนึ่งตัวนี้มันไม่ใช่ยาดมแบบ ที่เราเป็นลมแล้วดมอะไรอย่างนี้มันเป็นตัวยาดมที่ ให้ความหอมกับเราบางคนจะชอบความสดชื่นบางทีอาจจะไปอยู่ในจุดที่ อาจจะเป็นอัพหรือว่า ไม่ค่อยสบายตัวอยากจะได้รับความสดชื่น หรือว่าเปลี่ยนกลิ่นอะไรเล็กน้อยอย่างเงี้ยปุ๊บ เชื่อไหมครับมันมีผลการที่เราได้ดมกลิ่นหอมเนี่ยมันมีผลต่อจิตใจและสมองนะครับบางทีเราอาจจะเครียด มีเรื่องเข้ามา ทะเลาะกับเพื่อนเจ้านายว่าเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ตามเราก็สามารถแบบ โอเคพักดมคลายเครียดแล้วก็ลุยต่อหาวิธีแก้สมองปลอดโปร่งอะไรแบบนี้นะครับผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบยาดมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ยาดมอยู่แล้วอาจจะไม่รู้สึกว่ามัน จำเป็นเท่าไหร่นะครับ บางคนแบบไม่ได้ใช้ยาดมเลยแบบทำไมฉันต้องมีฉันจะดมทำไมฉันไม่ดมอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็ผ่านไปแต่คือผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ ชอบใช้ยาดมมากๆนะครับผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่2อัน สูดทีเดียวจบปิดปุ๊บเก็บได้เลยประมาณนั้นนะ มีหลายกลิ่นด้วยเผื่อบางทีใช้กลิ่นนี้เบื่อและอยากเปลี่ยนกลิ่นบ้างก็ลองเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนกลิ่นก็ลองไปเรื่อยๆได้นะครับนี่นะครับคือของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ครับเป็นยาดม2รู ดมทีเดียวสดชื่นยันแกนสมอง สูดไปให้เต็มปอด ยัง <laughs> ไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเจ้านี้นะครับผมมาลิงก์ครับที่ใต้วิดีโอมีหลายรสไม่ใช่หลายรสอีกแล้วผมพูดเป็นรสชาติตลอดเลยมีหลายกลิ่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆชอบกลิ่นไหนจัดไปได้นะครับยาดม2รู นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับเยี่ยม <laughs> นะครับยังไงก็ไว้เจอกับวิดีโอหน้านะครับผมบอกเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดเจอของเจ๋งๆแบบนี้อีกผมจะได้จับมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ นี่ เยี่ยม